ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ไอ ดี ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ไอ ดี นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการจัดอันดับนะครับสำหรับตัวละครที่ควรเปิดหานะครับในตั๋วกาชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะครับที่จะมาพร้อมกับตู้จูเลียสนะครับซึ่งก็จะมาพูดคุยกันเนาะสำหรับตัวสำคัญหลายๆตัวเนาะที่เราควรจะเปิดหรือว่ามีติด ไอ ดี นะครับว่าจะเอาตัวไหนดีเนาะซึ่งตั๋วตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถออกได้มากที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมเคยลองเนาะสำหรับตั๋วล่าสุดเนี่ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับที่ผมได้สุ่มไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกได้ทั้งหมดระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะออกทั้งหมดสามครั้งนะครับที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเนาะจากที่ผมรีไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งเลยนะครับก็น่าจะคุ้มที่สุดแล้วเนาะสำหรับสามครั้งนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับสำหรับตัวละครที่เราควรจะสุ่มได้นะครับหรือว่าควรเก็บก็แล้วแต่เนาะซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าสำหรับ tier list เนี่ยผมจะแยกเป็นระดับอ่าสามขั้นเนาะก็คือระดับ R เนาะซึ่งจะเป็นตัวละครทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีระดับ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับคาดว่าน่าจะอยู่ในตู้ของกาชาอันนี้ทั้งหมดเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่เป็นซีซั่นเนาะก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสองซีซั่นนะครับนั่นก็คืออ่าซีซั่นที่หนึ่งก็จะเป็นยามิ แล้วก็มิโมซ่านะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อแอสตาอ่ะร่างนี้ก็คือซีซั่นที่หนึ่งต่อมาซีซั่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นชามี่นะครับแล้วก็จะมีเอ่อแอสตาร่างนี้ อยู่ในซีซั่นที่สองแล้วกันเนาะเพราะว่าก็เป็นตัวแจกแต่ก็ใส่มาในตู้ด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็จะเป็นโนเอลนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นโกสตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วนะครับสำหรับตัวละครซีซั่นทั้งหมดเนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในตั๋วของ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ ส่วนตัวละครที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็จะเป็นจูเลียสอันนี้น่าจะมาแน่นอนแล้วเนาะแล้วก็จะมีเอ่อเคียโตะ อ่านี่คาโนะอ่ะสองตัวนี้ก็จะมาตามมาติดๆนะครับสำหรับหลังจากที่จูเลียสมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็น่าจะมีตัวประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยก็จะขอยังไม่พูดถึงแล้วกัน อ่ะซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับว่าเราควรจะเปิดตัวไหนดีนะครับโดยที่จะเริ่มจากการเรียงขึ้นไปก่อนจาก เอส เอส อาร์ กับ เอส อาร์ เนาะว่าตัวไหนที่จะเอาขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยมาจัดอันดับตามความสำคัญก่อนแล้วกันเนาะว่าตัวไหนควรจะมีหรือว่าตัวไหนเนี่ยจะเปิดซ้ำนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าการจัด tier list ครั้งนี้นะครับก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับท่านอื่นนะครับหรือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะยังไงก็เอาไปเป็นแนวทางดูหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับสำหรับการตัดสินใจในการจะเปิดรอบนี้นะครับว่าจะตรงกับคลิปนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Double P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มาอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเรียงจากเอ่อ เอส อาร์ ก่อนเนาะซึ่ง เอส อาร์ เนี่ยผมจะไม่พูดถึงทุกตัวนะครับจะพยายามเลือกเฉพาะตัวที่มีบทบาทแล้วกันก็คืออ่ะเรามากันที่ตัวแรกก็คือฟินลันนะครับซึ่งฟินลันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าขึ้นแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทใน พี วี พี ค่อนข้างสูงเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นวอลทอสนะครับอ่าซึ่งวอลทอสเนี่ยก็จะมีบทบาทคล้ายๆกับฟินลันเลยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนจัดสาย speed ใน พี วี พี ก็จะใช้คู่กันเลยก็มีเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคนใช้ทีมแบบนี้อ่านี่ซึ่งจะใช้สี่ตัวนี้นะครับอ่าในการ combo ซึ่งจะเป็นเอ่อเซตแบบว่าเปิดก่อนได้เปรียบแล้วก็ซัดทีเดียวตายเลยอ่ะประมาณนี้ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยก็จะเอามาไว้ข้างบนก่อนแล้วกันเนาะโอเคส่วนต่อมาลักนี่นะครับก็ข้ามไปก่อนอ่ะเสร็จแล้วก็เป็นมิโมซาครับอ่ะร่างนี้ เอส อาร์ เนาะซึ่งต่อมาเนี่ยอันนี้ก็ข้าม โนเอลไม่ใช่อ่ะอันนี้อ่ะแล้วก็สองตัวนี้อ่ะสามตัวนี้ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงเอ่อสองพี่น้องของตระกูลซิวาก่อนซึ่งสองตัวนี้เนี่ยอันนี้จะเป็น debuffer สีเขียวนะครับซึ่งก็ติดอยู่ใน tier list ของต่างประเทศเหมือนกันที่จะเป็นตัว debuff ระดับ เอส อาร์ เนี่ยในการตีบอสอ่าซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อหลายๆคนมองข้ามเนาะถ้าใครไม่มีริวเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับอ่าสำหรับสาย debuffer สีเขียวนะครับต่อมาก็จะเป็น Solido นะครับซึ่ง Solido เนี่ยอ่าก็เป็นตัวที่ใช้แทนสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครสายโจมตีสีฟ้าอ่าสำหรับต้นเกมเนาะซึ่งในขณะที่มาถึงซีซั่นที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเอ่อยังมีคนที่ขาดโจมตีสีฟ้าอยู่หรือเปล่าเนาะซึ่งอ่าก็เอามาไว้ข้างบนก่อนส่วนต่อมาก็เป็นแอสตานะครับซึ่งเป็นตัวละครฟรี อ่ะของฟรีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะก็จะดึงมาไว้เหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นยูโน่ยูโน่นี่อ่ะผมเอาขึ้นมาไว้เหมือนกันดีกว่าอ่ะ ก็เป็นโจมตีสีเขียวนะครับแล้วก็โซมารอน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นชามี่อ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมคัดมาน่าจะหมดแล้วสำหรับ เอส อาร์ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีการใช้ตัวละครเหล่านี้อยู่นะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนาะส่วนสายเติมเยอะหรือว่าสุลต่านเนี่ยก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าระดับขั้นนั้นเขาก็คงแบบมีตัวเทพๆกันหมดแล้วโอเคต่อมาก็จะมาถึงส่วน เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่ง เอส เอส อาร์ เนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่เป็น rate up เนาะหรือว่าพวกตัวละครที่เป็นตัวหลักของในทีมแต่ละคนเนาะโอเคเรามากันที่ตัวแรกแซลลี่นะครับก็เอาขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวละคร supporter นะครับเสร็จแล้ว Leopo อ่า Leopo ตัวเนี้ยผมมองว่าก็ถือว่าใช้ได้แต่ไม่ควรที่จะเอ่อเอาทรัพยากรไปใส่กับตัวนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับมันจะมีตัวละครที่เป็นโจมตีสีแดงเนี่ยที่เก่งกว่าแล้วก็คุ้มกว่าที่จะปั้นนะครับอย่างเช่นเอ่อใครที่มีแอสตาสีแดงหรือว่ายามิแดงก็ควรปั้นสองตัวนี้มากกว่าที่จะไปอ่าเลโอโพเนาะแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งโนเอลอ่ะมาแล้ว ก็คือตัวนี้ก็แทบจะน่าจะโดนฝังคุมกำเนิดไปเลยแหละเออก็ไม่น่าจะมีใครมาใช้แล้วนะครับโอเคงั้นก็ยังไม่เอาขึ้นไปดีกว่าเนาะต่อมาก็จะเป็นโลตัสครับซึ่งโลตัสเนี่ยเอ่อขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างมีเอ่อหน้าที่ยังไงมีความจำเป็นยังไงนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะช้ำพอสมควรแล้วนะครับสำหรับการรับข้อมูลตัวละครเหล่านี้เนาะเพราะว่าน่าจะมีแบบเยอะโคตรๆแล้วเนาะก็ไม่น่าต้องพูดแล้วนะครับถึงความเก่งแล้วก็ความจำเป็นของตัวละครตัวนี้นะครับว่าใครที่จะควรมีติด ไอ ดี เนาะซึ่งก็แน่นอนครับติดแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นวิลเลียมแวนแจนนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรที่หวือหวามากนะครับแต่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแล้วก็จะมีบทบาทเนี่ยในช่วงกลางเกมหรือว่าท้ายๆซีซั่นที่ไปถึงขั้นแบบว่าซีซั่นที่ห้าซีซั่นที่หกแล้วนี่เนาะเพราะว่าก็จะมีบทบาทใน พี วี พี ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งเหตุผลก็คือในซีซั่นหลังๆเนี่ยเราจะมีตัวละครที่จะค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ด้วยที่แบบว่าเขาจะมีตัวละครที่ออกมาซ้ำเหมือนกันอย่างเช่นโนเอลชุดว่ายน้ำหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ดิอย่างเช่นโนเอลฮาโลวีนนี่นะครับซึ่งจะมีร่างซ้ำกันเนาะด้วยการจัดทีมเนี่ยเขาจะมีกฎที่ห้ามใช้ตัวซ้ำกันนะครับซึ่งวิลเลียมวันจันเนี่ยก็ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในการเอามาจัดทีมเนาะเพราะว่าเขาก็จะมี skill ในส่วนของการเคาน์เตอร์แล้วก็จะมีการดึง speed ด้วยนะครับแล้วก็ buff โจมตีเนาะซึ่งก็เอามาติดอยู่ใน ssr ก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็น Mars ครับ ซึ่ง Mars เนี่ยมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่า สอง ตัวนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเทียบกัน สอง ตัวนี้เนี่ย Mars กับ Lotus เนี่ยยังไง Lotus ก็สำคัญกว่านะครับ เพราะว่า Mars เนี่ยเขาสามารถเอาโซมารอนเนี่ยมาแทนได้เนาะ ซึ่งโซมารอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แทงได้ดีเลยนะครับสำหรับ Defender สีฟ้านะครับ ซึ่ง Mars เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะใช้ได้ยาวๆเลยเนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น เฟอร์โกเลออนนะครับ หรือว่าเฟอร์โกเลียนเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ผมขอยกขึ้นมาด้วยละกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นสายโจมตีสีเขียวเนาะ ซึ่งถ้าเราย้อนไปเนี่ยในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยตู้แรกนะครับที่มาคู่กันกับยามิแดงก็คือโฟโกเลียนี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตีทั้งคู่เนาะ แล้วก็เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวแรกนะครับที่เอ่อเป็นตัวหลักของเกมเนาะสำหรับซีซั่นที่หนึ่งอ่ะซึ่งตัวนี้นะครับก็มีบทบาทใน พี วี พี เช่นกันนะครับ แต่ก็จะ combo กับโนเซลอ่ะซึ่งต่อไปเนี่ยผมขอยกเป็นโนเซลขึ้นมาเลยละกัน เพราะว่าเป็นเอ่อมันคู่กันอยู่แล้วเนาะสำหรับโนเซลนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะมองข้ามพอสมควรนะครับหรือว่ามองเป็นตัวเกลือเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี skill ที่ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะมีการลดโจมตีแค่ในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เนาะหรือว่าพลังเวทนะครับซึ่งมันก็ถ้าเทียบกับโลตัสเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ถ้าเทียบกับโลตัสเนี่ยโลตัสค่อนข้างที่จะเก่งกว่าแบบเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โนเซลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการใช้เยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเรามาพูดกันถึงในส่วนของ พี วี พี เนี่ยก็จะมีคนที่ใช้ในการ combo จัดทีมคู่กันเหมือนกันนะครับก็คือเฟอร์โกเลียนกับโนเซลนะครับเพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมีการทำ damage โดยการลดเหมือนติดพิษแล้วก็เผาไหม้ไปด้วยนะครับซึ่งมันจะแรงมากๆนะครับถ้า สอง ตัวนี้ใช้ skill ประสานกันเนาะซึ่งก็เอามาไว้ข้างบนก่อนละกันอ่ะต่อมาก็จะเป็นลิทกับไลอานะครับอ่าซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะผ่านความเจ็บปวดของตู้ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าพลาดพอสมควรนะครับสำหรับใครที่สุ่มตู้นี้ไปเนาะเพราะว่าโนเอลกับจูเลียสเนี่ยกำลังจะมาก็หลายๆคนก็เก็บเพชรไม่ทันนะครับแล้วก็รวมถึงผมด้วยแหละแต่ก็สุ่มมาเนี่ยคือยังไงเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นสายโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับสีเขียวเลยก็คือว่าถ้าใครไม่มีเฟอร์โกเลียนเนี่ยสามารถใช้ตัวพวกนี้ได้เลยแล้วก็ไลอาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จำเป็นในการผ่านด่านของหอคอยเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่โจมตีบอสได้รุนแรงนะครับเป็นตัวตีบอสที่แรงมากเลยนะครับส่วนลิทเนี่ยก็มี critical นะครับที่ค่อนข้างแรงเลยโดยเฉพาะสองตัวนี้ถ้าแบบว่าใช้ skill ประสานกันนี่ก็คือแบบว่าหายหมดอะในโหมด พี วี พี หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นยามิแดงนะครับที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่ก็คือว่ามันจะมีตัวที่คุมกำเนิดเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแอสตาหรือว่าจะเป็นโนเอลเนาะซึ่งเป็นโจมตีสีแดงเหมือนกันเนี่ยก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ drop ไปนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยข้ามการปั้นไปเลยเนาะซึ่งผมเองก็ปั้นเหมือนกันในการใช้เบื้องต้นเนาะแต่ตอนนี้โนเอลมาแล้วก็น่าจะหยุดไปเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นริวนะครับ สาย debuffer สีเขียวเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญเหมือนกันในช่วงต้นเกมนะครับ ในส่วนของการลง พี วี พี ซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถ stun ได้ด้วยเนาะก็ถือว่าทำให้ทีมเนี่ยได้เปรียบค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่จัดทีมสายแบบว่าเอ่อ debuffer ที่เป็นสีเขียวอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังถือว่าไม่แนะนำในการอัพดาวสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าการอัพดาวของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะสำหรับใครที่มีแล้วเนี่ยก็ศูนย์ดาวก็พออ่ะประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นชาร์ลอตนะครับ ซึ่งชาร์ลอตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครแจกฟรีที่หลายๆคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็มองว่าไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าด้วยรูปร่างแล้วก็เอ่อเขาแต่งตัวไม่ค่อยเท่ด้วยแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นเจ๊ที่เอ่อพักหลังเนี่ยเขาจะมีร่างที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าร่างครูคุณครูเนาะสาวออฟฟิศหรือว่าร่างฉลองของเซิร์ฟเนาะที่เป็นร่างพังเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ แต่สำหรับร่างนี้นะครับบอกเลยว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรปั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสาย debuffer ที่จะค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เป็น debuffer สีแดงเนาะซึ่งหลังๆเนี่ยการลงด่านอุปกรณ์สีเขียว หรือว่าลงตีบอสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับชาร์ลอตร่างนี้เนาะยังไงก็ปั้นไปเลยนะครับคุ้มแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นลาเดสครับ ซึ่งลาเดสเนี่ยบอกเลยว่าเห็นหน้าเห็นตาตั้งแต่ต้นเกมยันแบบว่า late game ณตอนนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับก็มีให้เห็นทั้งการตีบอส พี วี อี แล้วก็ทั้ง พี วี พี เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวยอดฮิตนะครับสำหรับคนที่จะปั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับคนที่จะสุ่มกาชาในรอบนี้นะครับว่าจะหาตัวนี้นะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นฟาน่าครับ ซึ่งฟาน่าร่างนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเป็นตัวละครที่สามารถใช้แทนยามิฟ้าได้สำหรับใครที่พลาดไปเนาะสำหรับยามิฟ้า ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับเพราะว่ามี skill โจมตีหมู่เนี่ยถึงสอง skill เลยเนาะแล้วก็มีในส่วนของ buff เผาไหม้ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างแรงเลยนะครับบวกกับถ้ามีการ์ดด้วยเนี่ยเขาจะโจมตีแล้วก็ดูดเลือดได้เลยเนาะสำหรับฟาน่านะครับต่อมาก็จะเป็นเวตโต้นะครับ ซึ่งเวตโต้เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปเหมือนกัน เพราะว่าเวตโต้เนี่ยเป็นสาย defender นะครับที่เป็นโล่สีแดงเนาะแต่หลายๆคนเนี่ยก็จะไปปั้นแอสตาแดงมากกว่านะครับ เพราะว่าก็เป็นตัวฟรีเหมือนกัน แล้วก็ปั้นง่ายกว่าเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่จะปั้นเวตโต้หรือว่าอยากได้เวตโต้เนี่ยก็เพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้แอสตานะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่คนเอาเวตโต้มาใช้เนี่ยเพราะว่าเขาจะสามารถจัดทีมร่วมกับแอสตาโจมตีสีแดงได้เนาะซึ่งเป็นตัวละคร limited เนี่ยอ่าก็คือสามารถใช้ได้นะครับ โดยที่ใครที่ปั้นแอสตาร่างเนี้ยก็ไม่สามารถจัดแอสตาคู่กันได้เนาะเพราะว่าตัวมันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมอ่าเวตโต้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ซึ่งก็มี damage ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็แทงได้ด้วย แล้วก็มีเอ่อ skill ดูดเลือดด้วย ก็ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันนะครับสำหรับแทงตัวนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแจ็ค ซึ่งแจ็คเนี่ยก็ผมมองว่าเป็นตัวละครสีฟ้าโจมตีที่ค่อนข้างตีบอสพอใช้ได้ แต่ถ้าสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยก็ไม่แนะนำให้มาปั้นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเนาะถ้าจะปั้นตัวเนี้ยผมแนะนำไปฟาน่าหรือว่ายามีฟ้าดีกว่านะครับซึ่งถ้าใครไม่มีทั้งฟาน่าแล้วก็ยามีฟ้าเนี่ยก็แนะนำให้เป็นโซลิโดก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เนาะถ้าจะเอามาปั้นหรือว่าหาเศษมาใส่ให้กับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าตัวละครสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเคียโตะตัวนี้มาเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มาแทนยามีฟ้าได้เหมือนกันเนาะยังไงก็อ่ะข้ามไปประมาณนี้แล้วกันก็มีสองตัวเนาะที่ตกรอบไปนะครับ ส่วนพวกตัวระดับ อาร์ เนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องมีกันอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมีเศษที่เหลือเฟือเนาะยังไงก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้เรามาพูดถึงอันดับตัวละครที่เราควรจะมี หรือว่าควรที่จะเปิดในกาชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเรียงมาโดยที่จะไม่ดึงขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ผมจะเลือกมาเฉพาะบางตัวแล้วกันเนาะที่แบบว่าควรจะหาให้ได้นะครับ แล้วก็อัตราการ drop ของ เอส เอส อาร์ เนี่ยในตั๋วของ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งเนี่ยสามารถออกได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวเนาะถ้ารวมถึงการ์ดด้วยนะครับ ก็ลองมาแล้วนะครับ แต่สำหรับของเซิร์ฟ Global เนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะว่าจะ rate เท่ากันหรือเปล่าอ่ะโอเคเรามาพูดกันถึงตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นแซลลี่เนาะเดี๋ยวผมจะเรียงกันก่อนเนาะเอาขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียงอันดับความสำคัญละกันอ่ะต่อมาก็เป็นมาร์สนะครับ ซึ่งมาร์สเนี่ยโอเคอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่มี แล้วก็วิลเลียม ส่วนฟโกเลออนเนี่ยผมให้เป็นอันดับสองก่อนแล้วกันอ่ะสองตัวนี้ แล้วก็ลิสไลอาไลอานี่อ่ะผมให้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ยามิอ่ะประมาณนี้อ่ะเรียงประมาณนี้แล้วกัน ส่วน เอส อาร์ เนี่ยอขอไม่เอาขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะไปเกะกะเนาะ เพราะว่ายังไงพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเปิดกันได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเลือกพวกนี้เนี่ยอาจจะมีตัวพวกนี้ติดมาด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวฟิลลันกับวอลทอสเนี่ยเราก็ควรที่จะปั้นให้ถึง ห้า ดาวเนาะ เพราะว่าเป็น เอส อาร์ เนี่ยน่าจะปั้นกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะยากเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเรื่องลำดับความสำคัญนะครับในการที่เราจะเลือกว่าจะเปิดตัวไหนดีนะครับ โดยตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็จะผ่านเข้ารอบแล้วเนาะสำหรับสองแถวบนนี่นะครับ โดยเกณฑ์การที่เราจะเลือกนะครับ ก็แนะนำก่อนเนาะสำหรับใครที่กำลังสุ่มตู้โนเอลหรือว่าตู้จูเลียที่กำลังจะเข้านี่นะครับ แนะนำว่าให้เปิดตู้นั้นให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการหลุด rate แล้วก็ได้ตัวละครพวกนี้มาเนาะเราก็เอามาชั่งใจดูแล้วกันว่าเราจะเปิดตัวไหนเพิ่มนะครับ หรือว่าตัวที่เรายังไม่มีแล้วกันเนาะโดยเกณฑ์พวกนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวผมเป็นหลักเนาะก็ยังไงก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูได้นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยก็คือหลังจากที่ตัวละครของผมเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ ไอ ดี ของผมเนี่ยยังไม่มีโลตัส ซึ่งโลตัสเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นตัวละครตัวแรก สำหรับใครที่ยังไม่มีนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไงก็ถือว่ายังไม่มีตัวไหนมาแทนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญอีกหนึ่งตัวเลยเนาะ ต่อมา ก็จะเป็น ลาเดสครับ อ่า ซึ่งหมายความว่า สอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมพยายามจะเปิดหาให้ได้โลเดียวกันเลยนะครับ ก็คือให้ได้คู่กันถึงจะเอานะครับ ก็คืออาจจะเปิดเนี่ยใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งเนี่ยก็มีโอกาสออกได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะมีการ์ดติดพ่วงมาด้วยก็ได้เนาะ อ่า ต่อมาก็จะเป็น มาสครับ อ่ะ ซึ่งมาสเนี่ย ผมมองว่ายังไงก็เป็นตัวแท้งที่เราควรจะมีนะครับ แล้วก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับใน พี วี พี ในโหมด พี วี พี ที่มีการใช้ในการจัดทีมเพื่อเป็นตัวแท้งอยู่นะครับสำหรับมาร์คตัวนี้เนาะ เพราะว่าก็มีทั้ง skill stun แล้วก็มี skill ยั่วยูเนาะ แล้วยิ่งจัดคู่กับโลตัสด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างปวดเลยนะครับ อ่ะ ก็จะให้เป็นอันดับ สาม แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นวิลเลียมครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในการใช้ในระยะยาวเนี่ยผมมองว่ายังไงวิลเลียมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับในอันดับต้นๆที่เราควรจะมีนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแซลลี่เหมือนกัน ซึ่ง สอง ระดับเนี่ยสำหรับใครที่มี สี่ ตัวละครนี้แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าก็ให้เลือกแซลลี่มาไว้สักตัวหนึ่งนะครับในการ buff อ่าสำหรับการโจมตีเนาะ ซึ่งก็ถ้ามาใช้คู่กับตัวละครที่เป็นสายโจมตีอย่างโนเอลก็คือถือว่าเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ควรมีเก็บไว้สักหนึ่งตัวเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไลอาครับ ซึ่งเอ่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวอื่นสำคัญกว่านะครับ แต่ผมมองว่าไลอาเนี่ยยังไงก็ควรเป็นตัวที่เราจะต้องมีเนาะ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีส่วนสำคัญนะครับ หรือว่าเป็นตัวสำคัญที่ใช้ในการผ่านหอคอยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ยังติดอยู่ใน tier list ของ พี วี อี อันดับต้นๆเนาะที่สามารถตีบอสได้แรงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่เราควรจะมีเก็บไว้เนาะสำหรับใครที่มีตัวละครพวกนี้เนี่ยข้างต้นละห้าตัวนะครับสำหรับตัวพวกนี้เนี่ยยังไงเนาะก็ควรที่จะเปิดให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนมีแล้วเนี่ยก็จะมาแถวที่สองแล้วกัน สำหรับแถวที่สองเนี่ยตัวละครตัวแรกที่อยากจะให้มีนะครับผมมองว่าน่าจะเป็น เอ่อลิสละกัน ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับสำหรับลิสนะครับซึ่งก็มา combo กันสองตัวนี้ก็คือความแรงระดับปีศาจเลยนะครับก็สำหรับใครที่เปิดได้แค่ไลอานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลิสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับคนที่จะเอามาใช้เนาะแต่ก็อาจจะต้องระวังหน่อยสำหรับ meta ตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เจ๊คนนี้เขามาครองอยู่นะครับสำหรับโนเอลเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ปั้นโนเอลไปห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทำให้ไอ้สองตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะอยู่ยากพอสมควรเนาะยังไงก็ชั่งใจดูให้ดีนะครับถ้ามีตัวละครขั้นต้นเนี่ยพวกนี้ครบแล้วนะครับยังไงก็เอาลิสเป็นอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มี damage ที่รุนแรงเลยนะครับโอเค ต่อมาก็จะเป็น ริวละกัน ซึ่งริวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีคนใช้เยอะในประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าเอ่อเขาเป็นตัวละครที่สามารถสร้าง debuff ได้แบบป่วน พี วี พี ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มี skill stun ด้วยอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ได้เปรียบในส่วนของการแก้ทางของโนเอลเนาะในการกางโล่นะครับอ่ะแต่ก็อาจจะสู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่มีตัวละครแถวแรกเนี่ยครบแล้วนะครับก็เป็น choice ที่ดีเหมือนกันนะครับในการเลือกริวเพิ่มมาเนาะอ่ะเสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นอะไรดี ฟาน่าละกัน อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นฟาน่าเนาะซึ่งฟาน่าเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่ายังเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีการใช้ใน พี วี พี ด้วยประมาณหนึ่งเนาะถ้าแบบว่าไม่นับตัว meta ตอนนี้นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งฟาน่าเนี่ยบอกเลยว่าก็มี skill หมู่ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับสำหรับการโจมตีเนาะแล้วยิ่งจัดทีมกับเฟอร์โกเลียนด้วยเนาะก็จะมีการใช้ทีมที่เป็นทีมไฟนะครับก็คือแบบ burn ชิบหายวายป่วงเลยก็คือว่าถือว่าเก่งเหมือนกันอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับต่อมาก็จะเป็นเฟอร์โกเลียนนะครับซึ่งเฟอร์โกเลียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่จะเอามาจัดทีม burn ได้เหมือนกันอ่ะก็ถือว่าเก่งเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าใครใช้คู่กับโนเซลเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำให้มีตัวพวกขั้นต้นก่อนเนาะหรือว่าแถวแรกเนี่ยให้ครบก่อนนะครับอ่ะก็ไล่เรียงจากลำดับความสำคัญแล้วกันเนาะสำหรับใครที่จะเปิดในรอบนี้นะครับซึ่งมันก็สามารถออกได้อยู่แล้วเนาะมากกว่าสองตัวหรือว่าเต็มที่ก็สองตัวแต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะออกได้ถึงสามตัวนะครับก็ลองดูนะครับในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งเนี่ยมันต้องมีสักครั้งบ้างแหละที่เป็นของเรานะครับก็ประมาณนี้ส่วนต่อมาเนี่ยอ่าผมให้เป็น tier ที่ใกล้กันทั้งหมดเลยดีกว่าอ่าโดยจะเรียงจากยามิอ่ะแล้วก็ชาลอต แล้วก็เวตโต้นะครับต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นโนเซลเนาะซึ่งสี่ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้าใครยังไม่มีตัวไหนเนี่ยก็เลือกได้นะครับสำหรับเอ่อใครที่จะอยากได้ตัวละครที่เรายังไม่มีเนาะแต่ก็ยังไงก็แนะนำแถวแรกก่อนนะครับว่าเราควรจะมีพวกนี้ก่อนหรือว่าอย่างลาเดสเนี่ยถ้าใครมีแค่ดาวเดียวเนี่ยหรือว่ายังไม่มีดาวเนี่ยยังไงก็ควรปั้นให้ไปถึงสองดาวนะครับสำหรับลาเดสนะครับเพราะว่ามันจะมี skill ยั่วยุเนาะซึ่งถ้าเราได้รับการโจมตีเนี่ยในระดับสองดาวขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ป่วนมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างป่วนเลยนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยถ้าผมมีโลตัสแล้วเนี่ยผมก็จะสลับให้ลาเดสเนี่ยมาเป็นตัวแรกเลยนะครับในการเปิดครั้งนี้เนาะแต่ก็พยายามหาโลตัสก่อนเพราะว่าผมก็ยังไม่มีโลตัสนั่นแหละก็เลยจำเป็นจะต้องหาให้ได้ทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลาเดสกับโลตัสเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับใน พี วี พี หรือว่าลง พี วี อี เนาะอ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรละอ่ ในส่วนของพวกตัวละครที่ยังไม่เข้าเนี่ยขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดในคลิปต่อๆไปเนาะถ้ามีการเอาตัวละครพวกนี้เข้ามาโอเคงั้นเรามาสรุปกันนะครับก็คือผมจะพูดในสรุปของการเลือกแถวแรกกับแถวสองเนาะซึ่งก็คือถ้าให้เราเลือกก่อนว่าเรายังไม่มีตัวไหนนะครับสำหรับเอ่อ ไอ ดี ของผมเนี่ยผมยังไม่มีโลตัสก็คือผมจะเอาโลตัสเนี่ยเป็นหลักลองมาก็คือจะเป็นลาเดสนะครับซึ่งเป้าหมายในการเปิดรอบนี้เนี่ยผมจะพยายามเปิดให้ได้สองตัวนี้คู่กันนะครับก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะซึ่งถ้าได้เนี่ยก็จะเลือกโลตัสก่อนต่อมาก็จะเป็นลาเดสนะครับซึ่งที่เหลือเนี่ยก็ลองดูนะครับว่าเรายังไม่มีตัวไหนเนาะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนนะครับว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยมีตัวไหนอยู่หรือว่าเราต้องการที่จะดันตัวละครนั้นอ่ะให้ไปสองดาวถึงห้าดาวหรือว่าอยากได้ตัวละครที่ครบมากกว่านะครับลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับในการจัดทีมของเรานะครับหรือว่าเลือกเปิดตัวละครเนาะซึ่งตั๋วในรอบนี้นะครับยังไงก็พยายามเปิดให้ครบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนะครับก็เปิดในส่วนของตู้หลักก่อนเนาะสำหรับจูเลียสหรือว่าโนเอลเนาะว่าเราได้ตัวอะไรมาแล้วเนาะเราก็ค่อยมาเปิดอันนี้ตามทีหลังได้นะครับเพราะว่าตั๋วเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะหลายวันอยู่ก็ค่อยเปิดไปก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมานั่งเปิดทั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งในวันเดียวเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะนานเนาะซึ่งก็แนะนำให้ปิดเอฟเฟกต์ในการเปิดกาชาออกไปนะครับก็น่าจะทำให้เปิดได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามสุ่มให้ได้ตัวที่ต้องการนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ